ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้ก็พบกับ Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้บ่ได้พาลงไปสวนค่ะ มื้อนี้อยู่ขอบหน้าต่างนะคะ มาเบิ่งลูกสาวขอบหน้าต่างเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไม้มงคล ว่าซั่นบ่ ปลูกไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศที่บ้านเนาะ จะปลูกไว้ขอบหน้าต่างค่ะ ค่ะ มาเบิ่งหน้าต่างแรกกันเลยเนาะพี่น้อง หน้าต่างแรกอันนี้ ต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้นะคะ คือเป็นต้น เอิ้นหยังล่ะ ลิ้นมังกรบ่ พี่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ พี่เพิ่นให้มากะ ออกใบ ออกยอดใหม่ค่ะ ออกใบใหม่ ออกใบใหม่ให้เห็นใบสามใบเนาะ แต่ว่ามันยังน้อยอยู่ มันก็หลีอยู่ค่ะ เห็นบ่ นี่ แล้วก็อันหนึ่งอยู่ทางนี้ แล้วก็ออกยอดให้พร้อมพี่น้องค่ะ ดีใจให้ อันนี้คือชำ ซ้ำใบเด้พี่น้อง ใบเดียวเนี่ยเอามาซ้ำแล้วมันก็ออกยอดให้เบิ่งใหม่นะคะ ดีใจแฮงนะคะ นี่ อันนี้คือลิ้นมังกรค่ะ ต่อมาเป็นต้นกล้วย ว่ามันเจ้าของซื้อกล้วยใหญ่มาปลูกค่ะ ที่จริงมันเป็นกล้วยประดับเนาะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ากล้วยอันประดับเนี่ยมันทนหนาวบ่เนาะพี่น้อง ผู้ใดฮู้ว่ากล้วยประดับนี่มันทนหนาวก็บอกซาซาแหน่เด้อพี่น้อง ซาซาสิเอา คันมันทนหนาวซาซาก็สิเอาลงไปปลูกสวนเนาะค่ะ คันมันบ่ทนก็สิเอาไว้จั่งซี้ค่ะ ต่อมาเป็นต้นมะขาม เดี๋ยว ลิ้นมังกรกะ เป็นไม้มงคลเนาะ มงคลจั่งใดกะ มงคลซื่อๆ บ่รู้ว่ามงคลแบบใด แต่ว่ามงคลนั่นล่ะ มงกล้วยกะ เฮ็ดจั่งใดก็มีแต่เรื่องกล้วยๆ เนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ เหมือนปอกกล้วยค่ะ ต้นมะขาม จะได้มีคนเกรงขามเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้ยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง ยามมื้อแลงใบมันก็หดเด้อค่ะ ที่จริงมันเป็นต้นสูง บาดที่นี่ อันซาซาพันมันลง ขดมันลงค่ะ ให้มันเป็นพุ่ม บ่ให้มันสูง นี่คือจั่งอันนี้เห็นบ่ มันขึ้นแล้ว เดี๋ยวซาซาก็สิขดมันลง ขดมันลงค่ะ บ่ให้มันสูงบักคักนะคะ ให้มันอยู่เป็นพุ่ม เป็นพุ่มงาม โอเคนะคะ หน้าต่างนี้สามกระถาง เดี๋ยวไปดูหน้าต่างที่สองกันเลยนะจ๊ะ มาหน้าต่างที่สองกันเลยจ้ะเพื่อนๆ นะคะ หน้าต่างที่สอง ต้นอันนี้ก็เป็นต้นอันกวักมรกตเนาะพี่น้อง ซาซาก็พันอันบ่ให้มันอันก้าง ซาซาก็หดมันเข้าค่ะ จ่อมันเข้า ซื้อมาต้นอันนี้ล่ะพี่น้อง อันที่ซื้อมาน่ะ อันที่ซื้อมาอันกิ่งเดียวอีหลีเด้ กิ่งเดียวซื้อมาน่ะ แล้วก็แตกออกภายใน ซาซาซื้อมาเดือนธันวาปีที่แล้วหน้าหนาวเนาะค่ะ ปีนี้ก็แตกออกก็บักใหญ่นี่ มีหน่อขึ้นบักหลายเลยค่ะ หน่อหัวก็สิขึ้นเนี่ย หน่อหลายคักที่สิขึ้นใหม่นะคะ มันก็ซ้อนมันก็ลีอยู่เนาะ คิดว่าปีหน้าคือสิได้แยกกระถางค่ะ อันนี้คือกวักมรกตนะคะ เป็นไม้มงคล เป็นไม้ฟอกอากาศเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้หยัง อันนี้ซาซาก็ซื้อมาต้นน้อยๆ ค่ะ ซื้อมาต้นน้อยๆ ปีนี้ก็ต้นงาม แถมยังออกลูกให้เชยชมนะคะ ดีใจแฮงนะคะ ออกหน่อให้เชยชมเนาะพี่น้อง ด่างบ่เนี่ย เอิ้นว่าด่างบ่ มันก็ขาวอยู่เด้ ด่าง <laughs> ค่ะ อันนี้เป็นไม้มงคลเด้อค่ะ อันนี้ต้นอันมะกรูดเนาะพี่น้อง ซาซาเอาขึ้นมาแล้ว เอามาจากสวนแล้ว เอาขึ้นมาไว้แล้ว ต้นมะกรูดได้สามต้นกระถางนี่นะคะ เบิ่งว่าสิรอดบ่ เป็นคนที่ปลูกอะไรก็งาม ปลูกอะไรก็รอด ยกเว้นต้นมะกรูดค่ะ ซื้อต้นใหญ่ก็ซื้อแล้วบ่รอด ซื้อต้นน้อยเพาะเม็ดก็ซื้อแล้วบ่รอด ซื้อต้นตันตอนกิ่ง ซ้ำกิ่งก็บ่รอดนะคะ พี่เพิ่นเอามาฝากก็บ่รอดนะคะ ปีนี้ซาซาก็เลยเพาะในเองเบิ่งค่ะ เดี๋ยวรอติดตามว่ามันจะรอดไหมนะคะ มันสิหม่มหนาวบ่นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูหน้าต่างที่สามกันเลยจ้านะคะ หน้าต่างที่สองได้ อันนี้นะจ๊ะ มาค่ะเพื่อนๆ นะคะ บาดที่นี่มาเบิ่งหน้าต่างที่สามนำกันเนาะค่ะเนาะ หน้าต่างที่สามนะคะ ต้นนี้เป็นต้นอีหยังบุ ซาซาบ่ฮู้ ผู้ใดฮู้กะพิมพ์มาบอกแหน่เด้อจ้ะ ต้นนี้ปลูกมาหลายปีแล้ว ซื้อมาตั้งแต่อันมันขึ้นมาได้ส่ำนี้นะคะ มันขึ้นมาได้ส่ำนี้เนาะ อันยอดมันเนี่ยค่ะ ยอดอันนี้มันน่ะ ขึ้นมาอยู่ส่ำนี้ เขาตอน เขาตัด เขาแต่งมาเป็นสามก้านจั่งซี้ล่ะ มันก็บ่แตกหน่อแตกหยังขึ้นมา มันเลยยาวขึ้นยาวขึ้นเนาะ นี่ อันนี้บ่ฮู้ต้นหยังนะคะ ผู้ใดฮู้บอกมาเด้อ นี่เด้อค่ะ ค่ะ ต้นต่อมา อันนี้ก็ซื้อมาปีนี้ค่ะ ซื้อมาปีนี้ ขึ้นหน่อติปีส่ำนี้ล่ะค่ะ ตอนซื้อมา ขึ้นหน่อติปีส่ำนี้ล่ะ พอดีคุยกับพี่เพิ่น พี่เพิ่นว่า Gibsy ซื้อต้นนางกวักบ่ เพิ่นเอิ้น แต่ว่าอยู่นี่มันผัดเอิ้นว่า อิหยังล่ะเหรอ Glücksbambus เนาะ อยู่เยอรมันเอิ้นว่า Glücksbambus เนาะค่ะเนาะ เป็นต้นแปลตรงๆ โตเลยค่ะ เป็นต้นไผ่โชคดีนะคะ แต่ว่าต้นนางกวักเนาะค่ะเนาะ คำว่า Glück ในภาษาเยอรมันก็คือโชคดีค่ะ Bambus ก็คือต้นไผ่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้หน้าต่างที่สามเด้อ แล้วก็มีต้นมะกรูดอีกต้นหนึ่งค่ะ ปีนี้เพาะบักกูดได้สี่ต้นค่ะ เอามาใส่นี่ต้นหนึ่ง อยู่กับนั่นอีกสามต้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จักสิรอดหรือบ่รอดนี่ มึง เริ่มเป็นแมงเป็นหยัง โอ้ย อันนี้ซาซาบ่ได้ดูแลมันค่ะ อีแข ว่านหางจระเข้เนาะ อันต้นนี้มันเป็นต้นเฒ่าแล้ว อันว่านหางจระเข้นี่ได้มาจากโรงเรียน ตอนที่ตั้งแต่เรียนภาษาเยอรมันค่ะ คุณครูเอามาฝากเนาะ ครูเอามาให้ต้นส่ำนี่ล่ะค่ะ นี่ต้นส่ำนี่ ครูเอามา ก็เลยเอามาต้นหนึ่งซั้นเด้ เอามาปลูก เอามาปลูกตอนแรกเอาวางไว้ในห้อง วางไว้ในห้องนวดเนาะพี่น้อง เป็นก้านบักใหญ่ บ่เป็นก้านเหี่ยวจั่งซี้เด้ เป็นก้านบักใหญ่ มีเนื้อมีนวลดีคือหยังนี่ ก็เลยย้ายมานี่ มันเฒ่าแล้วคือใดบุ สิได้ตัดถิ่ม แล้วก็จ่งไว้แต่สองอันนี้นะคะ แล้วปีนี้มันก็ออกหน่อมาให้เห็นสองหน่อค่ะ มันเฒ่าแล้วล่ะนี่ ที่จริงว่านหางอีแขพันธุ์นี่นะ มันเป็นพันธุ์ใหญ่บักคักเลย ครูว่า ของครูเอามาให้พันธุ์บักต้นบักใหญ่ว่าซั่น ว่าครูว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ ก็เลยเอามาปลูกเบิ่งซั้นเด้ ค่ะ กะเอามาให้เบิ่ง ปลูกไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศที่บ้านเนาะ ที่ขอบหน้าต่างค่ะ กะจะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ คัน เดี๋ยวก็วิธีการดูแลเนาะพี่น้อง ส่วนวิธีการดูแลกะ ถามว่าดูแลยากหั้นล่ะ เพราะว่ามันอยู่เมืองหนาวเนาะพี่น้อง ก็มันสิม้มหรือบ่ม้ม แต่ว่าส่วนวิธีการดูแลน่ะบ่ได้ดูแลยากค่ะ ก็คือเฮาก็เบิ่งดินเอาเนาะ นี่ เฮาก็เบิ่งดินเอา เฮาก็จับเบิ่งดิน นี่ กิ๊บใส่อันนี้เด้อ กิ๊บใส่ดินเผาค่ะ กิ๊บใส่ดินเผา เฮาก็จับเบิ่งดินเด้อพี่น้อง คันดินมันเปียกอยู่ เฮาก็บ่ต้องหดน้ำค่ะ หน้าร้อนนี่เฮาสิหดก็ได้บ่เป็นหยัง แต่ว่าหน้าหนาวเด้อ คันหน้าหนาวพี่น้องจับเบิ่งดิน คันดินเปียกอยู่อย่าหด คันดินแห้งจั่งหดเด้อพี่น้อง บ่ว่าผักหยังก็ บ่ว่าเป็นผักก็ซ่างที่เอาขึ้นมาไว้บ้านน่ะ นะคะ อันนี้ซาปลูก บ่ได้ปลูกใส่ดินเด้อพี่น้อง เอาจุ่มน้ำไว้ค่ะ จุ่มน้ำออกฮาก เดี๋ยวสิเบิ่งฮากมัน นี่ค่ะ จุ่มน้ำออกฮาก เดี๋ยวไปเบิ่งซุมนี้คือกันค่ะ นี่ค่ะ บ่หดน้ำดูนะคะเนาะ อย่าหดน้ำดูค่ะ เบิ่งดินเอา คันดินแห้งแล้วเฮาจั่งหดน้ำเด้อพี่น้อง แล้วก็บ่ต้องหดหลายค่ะ คันเป็นหน้าร้อนปกติก็หดได้ปกติ แต่ว่าคันเป็นหน้าหนาวนี่ อย่าหดน้ำหลายเนาะพี่น้อง ก็เบิ่งดินเอา คันดินแห้งจั่งหดเด้อ ขอย้ำ ดินแห้งจั่งหด ผักจั่งสิรอด ต้นไม้จั่งสิรอดเนาะพี่น้อง ทุกต้นเลย ทุกต้นเลยค่ะ ย้อนกลับมาหน้าต่างที่หนึ่งค่ะ ต้นมะกล้วยเหลืองกล้วยๆ นะคะ ต้นมะขาม ผู้คนเก่งขาม ออกหน่อ ภูมิใจหลายนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคนชอบปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ชอบมักปลูกผักปลูกต้นไม้ต้นไหลกะ ฝากติดตามกันไว้เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า